สวัสดีครับผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศแพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเรามาเล่าเรื่อง relax relax สบายๆเรื่องหนึ่งนะครับที่คิดว่าจริงๆได้พูดเรื่องเกี่ยวกับ ยาป้องกันหลอดเลือดสมองตีบ ไว้เยอะแล้วนะครับก็ แต่ว่า อันที่จะ เรียกว่า สรุปเลยเป็นแบบอะไรที่ให้จำง่ายเนี่ย คิดว่ายังไม่เคยพูดนะครับก็คือ ความเข้าใจผิดนะครับของคนเราความเชื่อนะครับ ที่มีต่อยากันหลอดเลือดในสมองตีบนะครับ แล้วก็ที่มักจะถามคุณหมอบ่อยๆว่า อย่างเงี้ยมันเป็นความเชื่อที่ถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าคนไข้ถามอย่างนี้นะครับแล้วหมอก็รวบรวมมาแล้วก็คิดว่ามาพูดให้ฟังเป็นคลิปนี้แล้วกันนะครับจะได้ ถือว่าเป็นการตอบคำถามของคนไข้ที่สงสัยด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็อาจจะขออนุญาตเท้าความนิดนึงว่า คำว่ายากันหลอดเลือดสมองตีบเนี่ย จริงๆเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับประเภทแรกก็คือยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดนะครับก็ที่เรารู้ชื่อกันอยู่คือพวกแอสไพรินหรือพลาวิกซ์หรือว่าโคลพิโดเกรลนะครับ พวกนี้ก็เป็นยาต้านเกล็ดเลือดนะครับ อันที่2คือยาป้องกันการแข็งตัว ของเลือดนะครับยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดเนี่ยกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่เรามักจะพูดผิดว่ายาละลายลิ่มเลือดนะครับ ก็คือพวก วาฟารินนะครับหรือโคโมดินหรือว่าพวก ยากลุ่มใหม่อย่างเช่น Eliquis Xarelto Lixiana นะครับ apixaban หรือว่าพวก dabigatran นะครับอันนี้หมอจะไม่ลงรายละเอียดนะเอาไปฟังในคลิปเก่าๆได้นะครับ อันที่3ก็คือ ยาสลายลิ่มเลือดนะครับ ยาสลายลิ่มเลือดหรือบางคนก็เรียกว่ายาละลายลิ่มเลือดที่เรียกสลับกับข้อ2เนี่ยแหละนะครับยาสลายลิ่มเลือดนี่จริงๆก็คือเป็นยาฉีดที่เราใช้ ในคนไข้ที่มีอาการหลอดเลือดในสมองตีบเฉียบพลันภายในระยะเวลา 4.5 ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็คือเป็นยาฉีดที่ใช้สลาย ลิ่มเลือดนะครับแต่เรามักจะพูดสลับกับข้อ2นะครับ แต่มันจริงๆมันคนละตัวกันเลยฉะนั้นยาที่ใช้ในการกันหลอดเลือดในสมองตีบเนี่ยจริงๆมี3ชนิดก็คือยาต้านเกล็ดเลือด ยา การแข็งตัวของเลือดหรือยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับแล้วก็ยาละลายหรือยาสลายลิ่มเลือดนะครับมี3แบบ คราวนี้ผมจะมาพูดว่าความเข้าใจผิดของยาในกลุ่มทั้งหมดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มแรกที่เป็นยาต้านเกล็ดเลือดที่ใช้เยอะที่สุดเนี่ย มันมีความเข้าใจผิดอะไรบ้างนะครับที่เราต้องมาเคลียร์ แล้วก็ต้องมาอธิบายให้คนไข้ฟังนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ อันแรกก็คือว่า กินยากันหลอดเลือดในสมองตีบแล้วนะครับ จะทำให้ เลือดออกง่ายนะครับ ประโยคนี้จริงๆก็ มีส่วนที่ถูกแล้วก็มีส่วนที่เข้าใจผิดนะครับ คือยา กันหรือยาป้องกันหลอดเลือดสมองตีบเนี่ยกลไกหลักของมันเลยเนี่ยก็คือ ไม่ให้เกล็ดเลือดเนี่ยทำงานนะครับมันจะไป ยับยั้งนะครับเกล็ดเลือดเนี่ยผิวของเกล็ดเลือดเนี่ยไม่ให้เกาะกันนะครับงั้นเมื่อเกล็ดเลือดมันไม่เกาะกันเนี่ย เวลาเรามีแผลเนี่ยเลือดมันก็จะ ไม่หยุดง่ายๆนะครับพอไม่หยุดง่ายๆก็คือเลือดมันออกเยอะขึ้น จากที่เดิมเนี่ยมันควรจะออกน้อยๆมันก็จะออกเยอะขึ้นใช่ไหมครับ ฉะนั้นประโยคที่บอกว่า ทำให้เลือดออกง่ายเนี่ยจริงๆเนี่ย ส่วนที่ผิดก็คือว่าตัวยาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เลือดออกนะครับ มันต้องมีแผลมีการบาดเจ็บของเส้นเลือดก่อนนะครับ ซึ่งตัวยาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เส้นเลือดเกิดการบาดเจ็บ นะครับไม่ได้ทำให้เกิดแผลของหลอดเลือดนะครับ แต่ตัวยาเนี่ยทำให้เลือดที่ออกนั้นน่ะมันหยุดยากขึ้นเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นมันก็เลยเห็นว่า เลือดออกง่าย แต่จริงๆมันไม่ได้ทำให้หลอดเลือดฉีกหรือว่าไม่ได้ทำให้ เกิดแผลของเส้นเลือดนะครับ เพียงแต่ว่าพอเลือดมันออกแล้วเนี่ยตามธรรมชาติเลือดมันต้องมีเกล็ดเลือดมาปิดแผลใช่ไหมครับ พอเกล็ดเลือดมันไม่ทำงานจากยาที่เราไปหยุดการทำงานของเกล็ดเลือดเนี่ยเลือดมันก็เลยไม่หยุดสักทีนะครับฉะนั้น คำว่า ยา ต้านการ ยาป้องกันหลอดเลือดในสมองตีบทำให้เลือดออกง่ายเนี่ยจริงๆหมอก็ต้องถือว่า น่าจะพูดว่าทำให้เลือดหยุดยากมากกว่าไม่ได้ทำให้เลือดออกง่ายนะครับทำให้เลือดมันหยุดยากนะครับอันนี้ถึงจะพูดถูกต้องนะครับ เนื่องจากว่ายาไม่ได้ทำให้เลือดออกเพียงแต่ว่ามันทำให้เลือดมันหยุดยากนะครับอันนี้ข้อแรกที่สำคัญเลยนะครับก็คือ ยาป้องกันในหลอดเลือดในสมองตีบเนี่ย ทำให้ ไม่ได้ทำให้เลือดออกง่ายนะทำให้เลือดหยุดยากนะครับนะอันนี้ข้อแรก อันที่สองก็คือมักจะมีคำถามว่า กินยา กันหลอดเลือดในสมองตีบเนี่ยแล้ว กินนานๆเส้นเลือดจะเปราะนะครับ อันนี้หมอก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่นะครับไม่เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ คืออย่างที่หมอได้แจ้งไปว่าได้อธิบายไปว่าตัวยาเนี่ยมัน แค่ไปทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยมันไม่ทำงานไม่เกาะกันใช่ไหมครับ มันไม่ได้ไปยุ่งกับหลอดเลือด ให้มันเปราะหรือเส้นเลือดเปราะอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้น ความเชื่อที่บอกว่า ยากันหลอดเลือดสมองตีบกินนานๆแล้วเส้นเลือดจะเปราะอันนี้ไม่จริงนะครับแต่หมอเข้าใจว่ามันเกิดจากว่าเวลาทาน นานๆแล้วเนี่ยมักจะเห็นว่าพอคนมีอายุมากขึ้นเนี่ย ทานแล้วจะเกิดจ้ำเลือดง่ายนะครับคนไข้ก็จะรู้สึกว่าอันนี้ไงเส้นเลือดมันเปราะจริงๆมันเกิดจากว่าที่มันเห็นจ้ำเลือดนี่ก็เพราะว่าเวลากระแทกอะไรนิดหน่อยเนี่ยเลือดมันหยุดยากมันก็เลยเห็นเลือดออกที่ใต้ชั้นผิวหนังได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ทำให้เกิดหลอดเลือดเปราะนะครับ ความเชื่อที่3นะครับความเชื่อที่3ก็คือ กินยา กันหลอดเลือดในสมองตีบนานๆแล้วตับจะวายไตจะวายนะครับ อันนี้หมอก็บอกต้องบอกว่าเป็นความเชื่อที่ผิดเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าผิดนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง ไตหรือตับเลยนะครับเพราะว่า กลไกของยาเนี่ยมันก็ออกฤทธิ์ที่ตัวเกล็ดเลือดเป็นหลักแล้วก็ยาทั้งแอสไพรินโคลพิโดเกรลหรือพาวิกหรือซิลอสตาซอลเนี่ย ก็ไม่มีงานศึกษาไหนที่บอกว่าจะทำให้โรคไตแย่ลงนะครับ ไม่มีงานศึกษาไหนที่บอกว่ากินแล้วจะเกิดตับอักเสบนะครับเพราะว่า หมอที่เราใช้กันอยู่โดยทั่วไปเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แหละว่าในคนไข้ที่ ปกติที่เราทานเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเรื่องค่าตับค่าไตเลยสำหรับการให้ยาในกลุ่มนี้นะครับ หรือต่อให้เป็นโรคไตเนี่ยก็สามารถใช้ยาในกลุ่มนี้ได้ด้วยนะครับฉะนั้นอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับแต่อันนี้หมอเข้าใจว่ามันมีมูลเหตุนะครับที่ทำให้ คนไข้เข้าใจแบบนี้เนื่องจากเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ก็คือว่า เมื่อคนเราเนี่ยมีโรคประจำตัวทางหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดในสมองนะครับ เวลาที่มันเกิดพวกโรคหลอดเลือดในสมองตีบเนี่ยมันก็ไม่ได้เจาะจง ว่าคุณจะต้องเป็นแค่โรคหลอดเลือดในสมองตีบเพราะว่าเวลาเกิด ไขมันเกิดเส้นเลือดที่มันแข็งตัวจากความดันจากเบาหวานเนี่ย แล้วมันตีบเนี่ยมันก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นที่สมองอย่างเดียวใช่ไหมครับมันก็อาจจะมีที่หัวใจนิดนึงที่ไตนิดนึงงั้นจะอาจจะเห็นว่าคนไข้กลุ่มนี้จริงๆเขาอาจจะมีโรค สมองโรคหัวใจโรคไตอยู่แล้วนะครับงั้นเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยพอคนไข้กินยากันหลอดเลือดสมองตีบเนี่ยก็จะเห็นว่า โรคไตหรือโรคหัวใจเขาเนี่ยก็เกิดพัฒนาในทางแย่ลงด้วยตามตัวโรคนะครับที่มันมีการอุดตันของสมองหัวใจไตครับ ค่าไตก็อาจจะแย่ลงนะครับตามอายุตามวัยหรือการที่ควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคพวกนี้ไม่ได้ไขมันยังสูงตลอดเบาหวานคุมไม่ได้นะครับ ฉะนั้นก็จะเห็นค่าไตขึ้นอาจก็เลยจะทำให้ เกิดภาวะไตเสื่อมซึ่งเมื่อเกิด เหตุการณ์ลักษณะนี้ว่า กินยากันหลอดเลือดสมองตีบสักพักหนึ่ง หลอดเลือดในสมองส่วนอื่นถ้าคุมไม่ดีมันก็ตีบไปด้วยใช่ไหมครับเพราะก็เกิดค่าไตขึ้นก็เลยทำให้เข้าใจว่าเนี่ยกินยาการหลอดเลือดสมองตีบนานๆแล้วทำให้เกิดโรคไตซึ่งจริงๆเนี่ย สาเหตุมันไม่ได้เกิดจากยานะครับ มันเกิดจากการที่เราคุมโรคประจำตัว เบาหวานความดันไขมันไม่ได้และค่าไตมันแย่ลงนะครับเนื่องจากว่าคนไข้ในหลอดเลือดในสมองตีบเนี่ยเขาก็มักจะมีโรคพวกหลอดเลือดในหัวใจตีบหลอดเลือดที่ไตทำงานไม่ดีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นอันนี้มันก็เลยคล้ายๆว่า ทำให้เราเข้าใจผิดได้มันไม่ได้เกิดจากยานะครับมันเกิดจากโรคประจำตัวของคนไข้ที่มันพัฒนาไปในทางแย่ลงมากกว่านะครับฉะนั้นคำถามที่บอกว่ากินยากันหลอดเลือดสมองตีบนานๆแล้ว ไตจะไม่ดีตับจะไม่ดีอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่จริงนะครับ อันนี้ผ่านไปสัก3ข้อแล้วใช่ไหมครับก็ตั้งแต่ว่าเส้นเลือดเปราะนะครับ ไม่ใช่นะครับเลือดออกง่ายไม่ใช่เลือดหยุดยากต่างหากนะครับข้อ4นะครับก็คือ ถ้าเรากินยากันหลอดเลือดในสมองตีบแล้วเนี่ยจะทำให้เกล็ดเลือดเรามีจำนวนน้อยลงนะครับ บางที คนไข้ก็จะมาถามหมอว่าเกล็ดเลือดน่ะ มันทำไมตรวจเลือดแล้วเนี่ยเกล็ดเลือดมันก็ยังปกติอะในเมื่อหมอให้ทานยาต้านเกล็ดเลือดแล้วอะเกล็ดเลือดมันก็ต้องน้อยลงสินะครับยามันไม่ได้ผลหรือเปล่านะ อันนี้หมอก็ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อที่ผิดอีกข้อหนึ่งนะครับ ยากันหลอดเลือดในสมองตีบหรือยาต้านเกล็ดเลือดเนี่ยมันไม่ได้ไปลดจำนวนเกล็ดเลือดนะครับมันแค่ไป ทำให้ ฟังก์ชันหรือว่าการทำงานของเกล็ดเลือดเนี่ยมัน ทำงานน้อยลงนะครับแต่หมอไม่ได้ไปเอาทำลายเกล็ดเลือดหรือยามันไม่ได้ไปทำให้การผลิตจำนวนเกล็ดเลือดน้อยลงนะ มันแค่ไปทำให้หน้าที่หรือการทำงานของเกล็ดเลือดเนี่ยมันทำงานน้อยลง แต่จำนวนของเกล็ดเลือดเนี่ยก็ยังเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราตรวจพวกค่า CBC ตรวจเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเกล็ดเลือดเนี่ยมันก็ยังมีจำนวนปกติเหมือนคนทั่วๆไปที่ไม่ได้ทานนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องบอกว่าการกินยาต้านเกล็ดเลือดทำให้เกล็ดเลือดน้อยลงเนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิดอีกข้อนึงนะครับแล้วก็อันนี้ถามบ่อยมากๆนะครับ หมอก็ต้องมาอธิบายในคลิปนี้แล้วกันนะครับ อันที่5สุดท้ายนะครับก็คือ กินยากันหลอดเลือดในสมองตีบแล้วกระเพาะจะบางนะครับ อันนี้หมอต้องบอกเลยว่าเป็นความเชื่อที่ ถูกนะครับไม่ใช่ผิดแล้วนะครับอันนี้ถูกนะครับ แต่ว่าต้องมีดอกจันกำกับก็คือว่า ในกรณีที่เราทานตัวยาต้านเกล็ดเลือดนะครับที่ชื่อแอสไพรินเนี่ย ตัวนี้มันมีการระคายเคืองของกระเพาะอาหารได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเรากินนานๆติดต่อกันหลายปีแล้วเราอาจจะกินอาหารไม่ตรงเวลาไม่ได้กินยาหลังอาหารทันทีเพราะว่า เวลาคุณหมอหรือเภสัชกรเนี่ย ให้ยาตัวนี้เนี่ยจะมีซองยาจากคุณเภสัชกรกำกับว่าให้กินหลังอาหารทันทีนะครับลองไปเปิดได้เลยนะถ้าใครเปิดซองยาและเขียนว่าให้กินหลังอาหารทันทีเนี่ยก็คือมักจะเป็นยาชื่อแอสไพรินนะครับซึ่งก็จะมีตั้งแต่แอสไพริน Baby 81ตัวแอสไพรินแบบ full dose เนี่ย300หรือ325นะครับ อันนี้ก็ยิ่งจำนวนขนาดยาแรงขึ้นก็มีผลต่อกระเพาะนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมันมี โดยกลไกมันเนี่ยจะทำให้เกิด แผลในกระเพาะได้นะถ้ากินนานๆแล้วเรากินแบบไม่กินหลังอาหารทันทีหรือว่าบางคนเนี่ย ก็ไม่ได้ทานยาโรคกระเพาะป้องกันไว้บางส่วนในคนที่มีความเสี่ยงนะครับ ฉะนั้น ถ้ารับประทานยากลุ่มนี้ก็ต้องระวังไว้เลยว่าพยายามอย่ากินน้ำอัดลมอย่ากิน อาหารรสจัดนะครับแล้วก็รับประทานยาแอสไพรินหลังอาหารทันที อย่าไปทานยาแอสไพรินตอนที่ท้องว่างนะครับแต่สำหรับคนที่กินยา clopidogrel หรือ Plavix หรือว่า cilostazol หรือ Pletal เนี่ย ตัวนี้ไม่มีผลต่อกระเพาะอาหารนะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อที่บอกว่า กินยากันหลอดเลือดในสมองตีบนานๆแล้วกระเพาะจะบางเนี่ยหมอก็ถือว่า มีส่วนถูกสักครึ่งหนึ่งละกันนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่กินแอสไพรินนั้นน่ะ อาจจะมีปัญหาได้นะครับส่วนคนที่กิน clopidogrel Plavix cilostazol หรือ Pletal เนี่ย ก็จะไม่มีปัญหาในจุดนี้นะครับเพราะตัวยาไม่ได้มีผลต่อกระเพาะอาหารนะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าคุณกินแอสไพรินอยู่แล้วคุณจะต้องมาเปลี่ยนเป็น Plavix หรือ cilostazol นะครับเพราะว่า งานศึกษายาแต่ละตัวเนี่ยมันมีข้อดีในแต่ละโรคในแต่ละภาวะในแต่ละบริบทของคนไข้งั้น ก็แค่กินยาตัวเดิมแต่ว่าแค่ระมัดระวังแล้วก็ตระหนักถึงผลข้างเคียงของมันก็พอนะครับ คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์สำหรับทุกคนและสำหรับ ยา ป้องกันหลอดเลือดในสมองตีบเนี่ยเรามีความเชื่อที่ผิดอะไรบ้างนะครับงั้นหมอก็ถือว่าได้เคลียร์ ความเชื่อนี้ไปบางส่วนนะครับจะได้เข้าใจตรงกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับ